เปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ iQOO Neo เจ็ด ครับ มือถือที่มาพร้อมกับชิปเซ็ตที่ใช้คำว่าตีบวกจากตัว Dimensity เก้าพัน เป็นตัว Dimensity เก้าพัน Plus ครับ ก็แน่นอนเลยครับว่าแรงขึ้นกว่าเดิมในระดับหนึ่งเลย และมาพร้อมกับจอ AMOLED อี ไฟว์ ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นครับ น่าสนใจแค่ไหนไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันกับผมนายแฟม Let's go มาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ครับ เห็นได้ชัดเลยครับว่ารุ่นนี้ก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากตัว Neo หก สักเท่าไหร่ครับ แต่ที่แน่ ๆ เลยที่แตกต่างขึ้นไปกว่าเดิมเลยครับ ก็คือตัว ซี พี ยู ตัวสเปคหน้าจอในด้านของชาร์จเร็วอะไรประมาณนี้นะครับ สเปคดูน่าสนใจขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆครับ อย่างแรกเลยตัวหน้าจอเนี่ยจะมาพร้อมกับจอแบบ AMOLED ครับ อี ไฟว์ นะครับ ซึ่งได้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว บนความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus ครับ แล้วก็มาพร้อมกับอัตรา refresh rate หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ครับ กับ Touch Sampling Rate อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ ใช้คำว่าสเปคหน้าจอเนี่ยจัดจ้านพอสมควรครับ น่าจะเหมาะสำหรับสายเล่นเกมก็ดี สายเสพสื่อดูคอนเทนต์ก็ดี เพราะว่าตัวนี้จอก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรและเป็น AMOLED อี ไฟว์ ด้วยนะครับ ก็คือดีขึ้นมาจาก AMOLED ตัวธรรมดาในระดับหนึ่งนั่นเองครับ และตัวนี้ยังรองรับการแสดงผล เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยครับ ครอบคลุมขอบเขตสีอยู่ที่ ดี ซี ไอ พี สาม สามารถเร่งความสว่างหน้าจอสูงสุดได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย nits ครับ ก็แน่นอนว่าจะสามารถใช้งานกลางแจ้งได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลย และทาง iQOO ครับก็มีเสริมตัวฟังก์ชัน Pro Plus เข้ามาด้วยครับ ก็จะทำให้การใช้งานเนี่ยมีประสิทธิภาพและก็เสถียรมากขึ้นด้วยครับ ทั้งเรื่องของการทัชสกรีนหน้าจอ ทั้งเรื่องของการใช้งานตัวเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาจริง ๆ ตัวนี้ในเรื่องของหน้าจอก็ค่อนข้างดีมากๆครับ เมื่อกี้พูดถึง ซี พี ยู ใช่ไหม มันแรงครับ เพราะว่าตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity เก้าพัน Plus ครับ ซึ่งผลิตมาด้วยสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตรครับ แรงขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ จี พี ยู เป็น Mali จี เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี สิบ ครับ ก็แรงขึ้นในระดับที่ต้องบอกว่าตีบวกแรงขึ้นกว่าตัว เก้าพัน ธรรมดานั่นเองครับ ใครที่เคยใช้ เก้าพัน ครับ ไม่ว่าจะอยู่ในมือถืออย่างตัว vivo เอ็กซ์ แปดสิบ อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นตัว เก้าพัน ใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยครับเป็นตัว เก้าพัน plus แรงขึ้นกว่าเดิม เร็วขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะร้อนขึ้นกว่าเดิมก็ได้ อย่างไรก็ตามต้องมารอดูการใช้งานจริงกันอีกทีหนึ่งว่ารุ่นนี้มันจะดีขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนครับ แต่ที่แน่ๆ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนอย่างตัว Neo หก เนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมมากๆครับ เพราะตัวนั้นเลือกใช้เป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นั่นเอง นอกเหนือจากนี้ครับ เนื่องจากว่าเขาเด่นเรื่องของตัว ซี พี ยู ใช่ไหมครับ แล้วก็เขาชูโรงด้วยนะว่าตัวนี้เนี่ยเล่นเกมได้ดีมากๆครับ เหมาะกับการเอาไปเล่นเกมมากๆ เพราะว่าประสิทธิภาพเรื่องของการจัดการระบายความร้อนเนี่ยจัดจ้านมากครับ เพราะว่าตัวนี้เลือกใช้เป็นระบบระบายความร้อนแบบ วี ซี Cooling ครับ ขนาดใหญ่ถึง สี่พันสิบสาม ตารางมิลลิเมตรครับ แล้วก็มีระบบสั่นถึง สอง จุดครับ ทั้งด้านบนและก็ด้านล่างตัวเครื่อง มันก็จะเพิ่มในด้านของความสมจริงในขณะที่เราเล่นเกมอยู่นั่นเองฮะ หรืออาจจะดูหนังฟังเพลงแต่แน่ๆเนี่ยมันได้เรื่องของการเล่นเกมมากๆแน่นอนครับ แล้วก็ตัวนี้ยังรันมาด้วยระบบปฏิบัติการ Android สิบ สาม เลยนะครับ ตัวใหม่ล่าสุด ส่วนข้ามมาดูเรื่องของกล้องครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ อาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก เพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกล้องหลัง สาม ตัวครับ ตัว main หลักเนี่ยเลือกใช้เป็นเซนเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก วี ครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ครับ เสริมมาด้วยกล้องเลนส์ Ultra Wide ครับ แปด ล้านพิกเซล macro สอง ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับ ส่วนมาดูเรื่องของแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้มาพร้อมความจุแบตมาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อม fast charge หรือชาร์จเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ แล้วก็เคลมมาด้วยครับว่าตัวเองสามารถชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาเพียงแค่ เก้า นาทีเท่านั้นครับ โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้า นาที แล้วก็อย่าลืมว่านี่มันคือความจุแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยครับ น้ำหนักตัวเครื่องตัวนี้โดยรวมครับก็ไม่ได้หนักมากแล้วก็ไม่ได้เบามากครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัมครับ การจัดจำหน่ายของตัวนี้ครับจะวางจัดจำหน่ายเนี่ยในประเทศจีนก่อนนะครับ โดยจะแบ่งให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด สาม สีครับ ก็คือสีดำ สีส้ม แล้วก็สีน้ำเงิน โดยรุ่นนี้ครับวางจำหน่ายในประเทศจีนในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปครับ ก็แน่นอนครับอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไทยในเร็วนี้ หรือถ้ามีโอกาสเข้าไทยในเร็วๆนี้เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนึง แต่แน่ๆครับเดี๋ยวเรามาดูราคาในประเทศจีนกันก่อน ตัวนี้ครับเปิดมาในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทครับกับตัวแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ ขยับขึ้นมาเป็นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท แล้วก็แรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ ตัวท็อปสุดเลย หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาค่อนข้างน่าสนใจมากๆครับผมใช้คำว่าใครที่อยากจะลองเล่นตัวนี้ที่เป็น ซี พี ยู ตัวใหม่ด้วย แล้วก็มีความแอบคล้ายคลึงกับ gaming phone มากๆ อาจจะไม่ได้ปุ่มแบบ trigger ด้านบนอะไรเงี้ย แต่ว่ามีความ ซี พี ยู แรง มีระบบระบายความร้อน จอสวยอะไรแบบเนี้ย ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะแก่สายเล่นเกมแน่นอนครับ แต่ที่จุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของกล้องที่ก็ไม่ได้โดดเด่นมากครับ ใครที่เน้นเรื่องกล้องรุ่นนี้ก็อาจจะใช้คำว่ายังไม่ได้ตอบโจทย์มาก ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆครับ ก็ยังไงฝากคุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อไปแล้วกันครับ ขอบคุณคุณผู้ชมมากที่ดูจบถึงวินาทีนี้ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้า See you again ทุกคนครับ สวัสดีครับ